ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศภาคเช้า Morning News by Business Today Today for Tomorrow จีนนำสหรัฐด้านเทคโนโลยีอุบัติใหม่ คนรวยรัสเซียเบนเข็มเที่ยวไทยและมาลดีฟ โลกไม่พร้อมรับมือภัยพิบัติ แรงงานฮ่องกงเตรียมประท้วงครั้งแรก Netflix หั่นราคาค่าบริการใน สามสิบ ประเทศ จีนนำสหรัฐด้านเทคโนโลยีอุบัติใหม่ สถาบันนโยบายยุทธศาสตร์แห่งออสเตรเลียเปิดเผยว่า เทคโนโลยีอุบัติใหม่ หรือ Emerging Technologies ของจีนแซงหน้าสหรัฐมากถึง สามสิบเจ็ด ประเภทจากทั้งหมด สี่สิบสี่ ประเภท เนื่องจากหลายประเทศในซีกโลกตะวันตก รวมถึงสหรัฐ สูญเสียความสามารถในการแข่งขันระดับโลกด้านงานวิจัย งานวิจัยบางประเภทนั้น สถาบันวิจัยระดับท็อป สิบ ของโลกตั้งอยู่ในประเทศจีน รายงานระบุว่าสำหรับเทคโนโลยีอุบัติใหม่นั้น สหรัฐมักอยู่ในอันดับรองจากจีน แม้นสหรัฐนำหน้าในงานวิจัยระดับโลกเกี่ยวกับการประมวลผลประสิทธิภาพสูง เทคโนโลยีควอนตัม คอมพิวติ้ง ดาวเทียมขนาดเล็ก และวัคซีนก็ตาม จีนยังคงมีความก้าวล้ำนำหน้าในงานวิจัยที่มีผลกระทบสูง ภายใต้โครงการต่างๆของรัฐบาล หากประชาคมโลกรับรู้ถึงความสามารถด้านการวิจัยที่แข็งแกร่งของจีนก่อนหน้านี้ คงไม่ประหลาดใจกับการคิดค้นเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนรวยรัสเซียเบนเข็มเที่ยวไทยและมาลดีฟ รายงานระบุว่าการที่สหภาพยุโรประงับและจำกัดการออกวีซ่าสำหรับนักเดินทางรัสเซีย หลังจากรัสเซียบุกยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ได้ยับยั้งคนรัสเซียที่มีฐานะดีจากการเดินทางไปพักผ่อนยังต่างประเทศ เพราะคนกลุ่มนี้ตัดสินใจไปเที่ยวที่อื่นแทน จากการวิจัยข้อมูลเที่ยวบินของบริษัท Forward Keys พบว่าตั้งแต่สงครามเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับไปถึงช่วงปลายเดือนธันวาคม ตั๋วเครื่องบินชั้นพรีเมียมสำหรับการเดินทางขาออกจากรัสเซียเพิ่มขึ้นร้อยละสิบจากระดับก่อนเกิดโควิด แม้นความจุที่นั่งจากรัสเซียไปสหภาพยุโรปลดลงร้อยละเก้าสิบเก้า แต่การเดินทางชั้นพรีเมียมมาไทยเพิ่มขึ้นร้อยละแปดสิบเอ็ด จากระดับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนการเดินทางชั้นพรีเมียมไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยแปด นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวรัสเซียยังไปตุรกีมากขึ้นร้อยละสี่สิบเอ็ด ไปมาลดีฟเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และไปอียิปต์พุ่งสูงถึงร้อยละหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามคนรัสเซียที่มีฐานะธรรมดาใช้ชีวิตในประเทศต่อไป เพราะการเดินทางชั้นประหยัดลดลงร้อยละเจ็ดสิบในช่วงเวลาเดียวกัน โลกไม่พร้อมรับมือภัยพิบัติ รายงานของสำนักลดความเสี่ยงภัยพิบัติแห่งสหประชาชาติระบุว่าโลกไม่พร้อมรับมือภัยพิบัติที่กำลังเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว น้ำท่วม หรือพายุ พร้อมเรียกร้องให้ทบทวนการบริหารความเสี่ยงทั่วโลก นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสาม ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นมากกว่าหมื่นครั้ง ส่งผลกระทบถึงผู้คนมากกว่า หกพัน ล้านคนทั่วโลก ย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ประชาคมโลกได้กำหนดเป้าหมายภายใต้กรอบเซนได ในอันที่จะลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินลงให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยการลงทุนด้านการประเมินและลดความเสี่ยง รวมถึงเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติ แต่รายงานของสภาวิทยาศาสตร์ระหว่างประเทศระบุว่ามีแนวโน้มสูงที่จะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ หากภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หากยังดำเนินการเท่าที่เป็นเช่นในปัจจุบัน ทั้งนี้น้ำท่วมและพายุซึ่งรุนแรงขึ้นจากสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สี่สิบสอง แรงงานสตรีฮ่องกงเตรียมประท้วงครั้งแรก สมาคมแรงงานสตรีฮ่องกงเปิดเผยว่าตำรวจอนุญาตให้ทางสมาคมจัดการชุมนุมประท้วงได้ตามแผนที่วางไว้ในวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคมนี้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในการประท้วงครั้งแรกๆที่ทางการอนุมัตินับตั้งแต่การประท้วงการเมืองครั้งใหญ่สิ้นสุดลงเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การชุมนุมครั้งนี้จะเป็นบททดสอบเสรีภาพพลเมืองของฮ่องกงหลังจากบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของจีน ซึ่งกฎหมายดังกล่าวทำให้นักเคลื่อนไหวหลายสิบคนถูกจับกุมตัว เลขาธิการความมั่นคงระบุว่าตำรวจไม่ได้อนุญาตให้มีการจัดประท้วงแม้แต่ครั้งเดียวตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เนื่องจากกังวลเรื่องสุขภาพ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางการได้ยกเลิกข้อกำหนดให้สวมหน้ากาก พร้อมกับที่หัวหน้าคณะผู้บริหารเกาะฮ่องกงระบุว่าฮ่องกงกำลังกลับคืนสู่ภาวะปกติ Netflix หั่นค่าบริการใน สามสิบ ประเทศ บริษัท Netflix ประกาศลดราคาค่าบริการสตรีมมิ่งวิดีโอรายเดือนใน สามสิบ ประเทศ เพื่อดันยอดสมาชิกท่ามกลางสมรภูมิการแข่งขันอันดุเดือดในการรัดเข็มขัดของผู้บริโภคจากค่าครองชีพสูงขึ้น Netflix ลดค่าบริการรายเดือนของประเทศในตะวันออกกลาง แอฟริกาใต้ ซาฮารา ลาตินอเมริกา และเอเชีย การหั่นราคาครั้งนี้มีผลต่อสมาชิกที่ใช้แพ็กเกจบางประเภท โดยในบางกรณีค่าสมาชิกลดลงถึงครึ่งหนึ่ง ปัจจุบัน Netflix ดำเนินงานในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ และพยายามเพิ่มสัดส่วนแบ่งตลาดในภูมิภาคใหม่ๆ หลังจากตลาดสหรัฐและแคนาดาอิ่มตัว โดยเมื่อเดือนที่แล้ว Netflix เปิดแผนควบคุมการแบ่งปันพาสเวิร์ดสำหรับการใช้แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งวิดีโอ